โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคนวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะทุกคนก็คือ โชคลาภแห่งคเนศนะเพื่อนๆก็ ไปลุยกันเลยแล้วกันนะเพื่อนๆก็วันนี้นะม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่500นะทุกคน bet 5 บาท เอ้ย6 บาทแล้วกันนะ ทุน500 bet 6 บาททุกคน auto กดเทอร์โบไปเลยนะเพื่อนๆ ก็สำหรับเกมนี้นะทุกคนเป็นเกมของค่าย PG นะเพื่อนๆก็ถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้ว่ามันมี2ภาคนะ อุ้ย big win ว่ะ อันนี้ มันเหมือนเป็น มะม่วงก็ไม่แน่ใจนะคือเหมือนมันมี2ภาคเนี่ยแหละ มันเป็นแบบว่าเกมพระพิฆเนศไง อีกภาคหนึ่งก็จะเป็นแบบเกมแบบไม่ใช่แบบเมกาเวแบบนี้นะเพื่อนๆ บอกไม่ถูกเหมือนกันถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย หาวนะ <laughs> กลับมาหาวอีกแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครที่ติดตามมาม่วงมานะก็น่าจะรู้นะว่ามาม่วงหายไปอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะทุกคนก็อยากให้เพื่อนๆกลับมา ช่วยกันดูหน่อยนะ เพิ่งจะลงคลิปไปนะทุกคนประมาณ 2-3 คลิปนะก่อนหน้านี้เป็นแบบ เล่นเกม PG สาวถ้ำ PG กับไอ้แมวนะทุกคนก็ ยอดคนดูนี้รู้สึกว่าจะน้อยลงเยอะเลยนะ ก็ใครที่กลับ มาดูหรือว่ายังติดตามอยู่นี้ก็ฝากกันหน่อยนะเพื่อนๆนะ ไปเรียกพี่ป้านะอาเพื่อนฝูง กลับมาให้หน่อย ตอนนี้ก็ เหลือ400แล้วอ่ะทุกคนเรามาโฟกัสเกมกันดีกว่าทุกคนมา ไป ยาวไป bet 6 บาททุน500นะทุกคนตอนนี้ก็หมุนไปประมาณ70หมุนแล้วยังนิ่งอยู่เลยนะ Ganesha Fortune ไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้า free game สักทีนะทุกคนรออยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนๆคนไหน request มาเลยนะทุกคนนะว่าอยากให้มาม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะหรือว่าอยากดูเกมไหน bet เท่าไหร่ค่ายไหนเนี่ยบอกมาได้เลยนะทุกคนนะ ใครอยากให้มาม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะเพื่อนๆนะ ใต้คลิปเลยไม่ว่าจะเป็นของเกมไหนอุ๊ยเข้า free game แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนอ่ะของเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้อย่างมะม่วงจะไล่ดูนะใครก็ขอก่อนก็น่าจะได้ก่อนนะทุกคนนะ ตามคิวเลย เฮ้ยเจโอ้โหไม่เปลี่ยนนะ คือเกมเนี้ย ถ้าสัญลักษณ์ที่เป็นกรอบทองมันเปลี่ยนเป็น Y นะทุกคนแล้วมันจ่ายต่อมันจะคูณ ได้ไหมเนี่ย4ตัวเนี้ยโอ้โหเปลี่ยนตัวเดียว จ่ายแค่นี้อ๋อ10เอาเปลี่ยนเป็นเจได้อยู่ทุกคนมี10จ่ายนะตอนนี้10กับลุงกำนันเท่านั้นนะ หมุนสุดท้ายนะทุกคน โอเคว้าวตามสเต็ป เปิดนี้ได้มาเท่าไหร่216บาทนะทุกคนเบ็ด6บาทของเรานะ เข้าฟรีเกมรอบแรกได้มา216บาท ใช้รอบหมุนไปประมาณเกือบ100หมุนนะทุกคน กว่าจะเข้า1 free game ยังไม่ไปไหนนะตอนนี้ ทุน500ก็ยังอยู่500เหมือนเดิมนะทุกคนด้วยความที่มันเข้าช้าไง กว่าจะเข้าอุ้ยโอ้โห น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะทุกคนว่าเกมนี้ข้างนอกมันไม่มีตัวคูณนะ โอกาสที่จะแตกนอกนี่ก็คือว่ายากหน่อยนะทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็ส่วนใหญ่คนที่เคยแตกเกมนี้น่าจะเข้าฟรีเกมแล้วแตกมานะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งหมาม่วงพกมา 2,000 เล่นเกมเนี่ยทุกคนแล้วแบบ แตกไป 2-3 หมื่น เบ็ด30ทุกคน ถือว่าโหดจัดอยู่ แต่นั่นมันก็นานไปแล้วไง ตอนนี้เราต้องมาสร้างตำนานบทใหม่นะทุกคน ทุน500อะ ไปได้ถึงเท่าไหร่แต่เอาจริงๆมะม่วงขอสักพัน เฮ้ย 1,500ได้ไหม <laughs> คือเราไม่หวังเยอะไงขอให้มันกำไรก็พอนะทุกคนนะ แต่ถ้ามันจะให้เราได้นี่ก็ เอาหมดนะ มันดูแบบแตกดีไหลดีมากเลยนะทุกคนแต่ด้วยความที่มันไม่มีคูณไง มันเลยแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะ โอ้ยแต่ไหลไม่หยุดเลยนะ โอ้โหรางวัลก้อนโตไปเลยแล้วกัน153นะทุกคนอันนี้เบส6 บาทนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามาดูม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะหรือใครที่เคยดูอยู่แล้วนะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคนนะคนอื่นเขาจะได้เห็น คลิปม้าม่วงมากขึ้นนะทุกคนคนอื่นเขาจะได้เห็นนะ ติดตาม กันได้นะทุกคนแล้วก็ถ้าใคร อยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ยก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร ค่ายไหนงบเท่าไหร่ทุนเท่าไหร่เนี่ยก็บอกกันมาได้ทุกคน ได้ทุกอย่างขอแค่เพื่อนๆขอมานะ โอ้โหแล้วตอนนี้ยังไงเนี่ย มันยังนิ่งอยู่นะ เราหมุนมาเวท6 บาทนี้เกือบ200หมุนแล้วนะทุกคนตอนนี้ อีก20หมุนนี้ก็ครบ200หมุนแหละเข้าไป1ฟรีเกมเท่านั้นนะเพื่อน โอ้ หนักอยู่ แล้วก็ ทุนหายไป100นะทุกคน ทั้งกำไรทั้งทุนอะตอนเนี้ย เขาเรียกว่าเข้าเนื้อแล้วตอนนี้นะเพื่อนๆ ทรงแปลกๆอุ้ยเข้าแล้วทุกคนรอบที่2เฉลี่ยแล้วนะทุกคนประมาณครบประมาณ100หมุนนะเข้า1ฟรีเกมนะ Ganesha Fortune เนี่ย โอ้ยเปลี่ยน10จ่ายเคจ่าย <laughs> มาแล้วนะทุกคน เฮ้ย โอ้ สวยงามเลย7หมุนตอนนี้ โหย ขึ้นมาเป็น 1,800 แล้วนะทุกคน โอ้โห ช็อตเมื่อกี้สุดจัดเฮ้ยขอสวยๆอุ้ยสวยจัด ยังไง ช็อตนี้ ได้มาอีก300ขึ้นมา 2,000 นะทุกคนนะ เฮ้ย ทรงอย่างดีนะทุกคนนะ โอ้เบท6 บาทรอบที่2นะเข้าฟรีเกมรอบที่2ทรงอย่างดีนะทุกคน เรียกว่าตามเป้าเลยนะเนี่ย 1,500 ที่เราต้องการไว้มันให้มา 2,000 แล้วนะตอนนี้นะทุกคน พอได้เลิกนะจังหวะนี้ กำไรก็ถือว่าเอาหมดนะทุกคนนะไม่สนจะมากจะน้อยขอแค่กำไรพอนะเพื่อนๆ สวยงาม 1,944 นะทุกคนเอ้ยเอ้าหยุดก่อน โอ้โห เดี๋ยวเราหมุน300ที่เหลือนี่นะทุกคนนะเห็นปะตอนนี้เราได้มา 2,300 ก็ เดี๋ยวมะม่วงจะหมุน300เนี่ยภายใน300เนี่ยลองเบ็ด10 บาทดูแล้วกันนะทุกคนเผื่อมันจะฟุกเข้า free game หรือจะมี big win อะไรอย่างงี้ไง ก็ลองดูไปก่อน อย่าว่าวดิ ถ้าสมมติว่ามันฟุกเข้า free game มาเนี่ย ถือว่ากำไรนะทุกคน มาไหมเพื่อน โอ้ยพวงมาลัยเต็มแผงเลย ได้แค่22 บาทเองเหรอ อุ้ย มาดิ เอ้ย อีก200เท่านั้นโอ้โหเมื่อกี้นี้3 scatter แล้วทุกคนเกือบเหมือนกันนะ เกือบเหมือนกันนะเกือบได้เข้าอยู่นะเฮ้ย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 ว้าวยับเลยเพื่อนๆอะไรวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็คือมีกำไรอยู่ในมือแล้วนะทุกคนนะ อันนี้นี่คือเผื่อฟุกแล้วกันเขาเรียกว่าหยอดไปเผื่อฟุกนะ ถ้ามันเผลอว่ามันได้เข้าหรือแบบมี big win อะไรเนี่ยเราเอาหมด โอ้ย จะหมดแล้วว่ะเพื่อนๆเหลือ50นะ2,050 5 รอบ โอ้ว้าวหมดปะเนี่ย ว้าวหมด โอ้โหโอเคไม่เป็นไรทุกคนก็ไม่เป็นไรนะเรา พกมา500ได้มา 2,000 ก็ถือว่าได้มา 1,500 นะทุกคนกำไรเราก็ถือว่า ผลตอบรับเป็นบวกทุกคนก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้มาม่วงก็คงพอแค่นี้ละเพื่อนๆสำหรับเกม Ganesha Fortune นะทุกคนก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย